สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวพรเจริญพาเลาะจ้า มื้อนี้จะพามาเลาะอยู่ที่วัดป่าวิเวกธรรมคุณกันนะจ๊ะ เราไปดูกันจ้าว่ามีอะไรทำอะไรบ้างนะคะ เชิญจ้า สวัสดีค่ะ อีกรอบนะคะ สาวพรเจริญพาเลาะจ้า มื้อนี้มาเที่ยวชมนะคะ วัดป่าวิเวกธรรมคุณ อันนี้อยู่ตรงหน้าโบสถ์เด้อนี่นะ เพิ่นเฮ็ดซุ้มไว้เนาะ ตอนนี้ยังไม่มีซุ้มใหญ่ ยังบ่มีต้นไม้นะจ๊ะ เบิ่งนี่ มาเด้อค่ะ คุณนะ มาเช็คอินได้เด้อจ้าเด้อ เชิญเช็คอินนะคะ คุณนะ เฮ็ดซุ้มไว้ เฮ็ดดอกไม้ มีดอกไม้ มีซุ้ม อันนี้ดอกอะไร มาดูเอานะคะ งามค่ะ งาม มีสระอโนดาตด้วย แต่ว่าลงเล่นน้ำบ่ได้เด้อจ้ะ คุณนะ ซุ้มเสาวรส นี่ซุ้มเสาวรส ซุ้มเสาวรสเด้อจ้ะ คุณนะ สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ซุ้มดอกปีบ อยู่หน้าโบสถ์เลยเด้อจ้ะ ด่างต่างๆ สามด่างสี่ด่างอยู่ตรงนี้ด้วยกัน รวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ด่างนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ไม้ด่างพุ้นนะ สระอโนดาตก็มี เอา น้ำคือบุกบุกอยู่หม่องนี่ <laughs> นี่สระปลา เบิ่งจ้ะ เบิ่งพุ้นนะ พุ้นนะ บาย ว้าว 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 สวัสดีค่ะคุณยาย ว้าย สุดยอด คุณยายมาเพลบ่นี่ ยามเพลเพลแล้วเนาะ พุ้นนะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สมมุติว่าเฮามาก็มานั่งแอคชั่นแอคท่าอยู่นี่ล่ะ พุ้นนะ อุ้ย คือขนาดเด้ วัดป่าวิเวกธรรมคุณ อุ้ย ใส่ก่อนว่าซั่นพุ้นนะ
ใส่แมสก่อน
เออ เอาใส่โลดจ้า เอาใส่ในที่ชุมชนเพิ่นให้ใส่เนาะ อุยจ้า
ไม่ใส่ปรับ 20,000
<laughs> จ้า พุ้นนะ สุดยอดเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดเช็คอินคือคุณยายเฮานี่ล่ะพุ้นนะ แอคชั่นท่านั่นท่านี่ แถวนี้มีซุ้มหลายซุ้มนะ นี่ มีดอกไม้ ดอกสวน ดอกสวนด่าง หลวงตาเพิ่นเฮ็ดไว้เด้อจ้าเด้อ มาชมมาหยังได้เลยจ้ะ สุดยอดเลย เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ งามบ่ค่ะพี่น้อง พุ้น มีฮอดกองเฟียง เอา อ๋อ ได้น้ำปอกๆ อยู่นี่
ครับ สำหรับการประชุมวิสามัญ
โอเค
ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26
มาเก็บใบเตยจ้ะ เก็บใบเตยอยู่สวนสมุนไพรนี่แหละจ้ะ บ่ได้อยู่ไกลอยู่กว้างอยู่ไกล เอาใบเตยไปต้มน้ำ เพราะว่ามื้อนี้สาวพรเจริญมาส่งกาแฟในงานประชุมนะคะ งานประชุมสงฆ์มื้อนี้จ้ะ เอาส่ำนี้ละ หอมละ
เรื่อง
สระบัวก็มี
ประกาศสำนักนายก
อันนี้สระบัว
เรื่องพระราชทานวิสุงคามประชุมครั้งที่แล้ว
พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้องคะ
ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องสืบเนื่อง เรื่องค้าง เพื่อพิจารณาจากการประชุมครั้งที่แล้ว วงเล็บถ้ามี
หน้าอุโบสถจ้ะ
คือบ่ได้ก็อันนั้นมานำเก้าอี้
เดี๋ยว นี่นะคะ นี่นะ
ลูกไหนนะครับที่มาถึงแล้วนะครับ ได้ลงทะเบียน
สถานที่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สาววันเจริญพาเลาะนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า